สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเยลลี่ลูกโลกนะคะ อันนี้เป็นเยลลี่ลูกโลกนะคะ
ขอให้ลองรับ
ใช่ลูกตาอันนี้เป็นเยลลี่ลูกโลกลูกเป็นโลกนี่ไงนี่ไง
เจอ
ถ้าหนูปิดปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นลูกโลกเห็นไหม
ถ้าเอาออกมามันจะเป็นเจลลี่ลูกตาเหรอ ได้โต
เป็นกลมๆใช่ไหมอ้วน
ได้
เนื้อแน่นๆไหนดมนี้มีกลิ่นไหม
มัน
อ้วนดมนี้
หลายเฮียค่ะ
ไหนดมดิวันไหนอ้วนดมดิ
มินหน้า
เหม็นมาก
มินหน้า
อันนี้ซื้อมาเด็กๆเรียกร้องอยากจะกินนะคะ อันนี้อย่างน้อยซื้อมาให้เด็กๆได้จับได้ดม ได้ชิมนิดเดียว ชิมนิดเดียว
อืม
ไม่ได้กัดหรอกแค่แบบเอาลิ้นเลียๆเป็นยังไงบ้างอ้วน
ให้แค่เดียวมั้ง
ให้เลียว่ารสชาติเป็นยังไงจะได้ไม่ต้องว้อนกันอีก
ตัวนี้
ด้วยความที่เยลลี่ลูกโลกเนี่ยค่ะ เนื้อมันแน่นและเหนียว เด็กที่มีข่าวอาจเราก็ต้องดูว่าซื้อยี่ห้อไหน แล้วก็บางทีเนื้อมันแน่นเกินไปมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับให้เด็กกิน
นี่ นี่ดูตากับหนู
อันนี้เนี่ยชิมนิดนึงน่ะพอแล้วชิมให้แค่รู้
เย็นที่นี่นะ อร่อยไหม
ไหนมามิขอดูมีไส้ไหมครับ
มีแต่เป็นสีฟ้า
อ๋อ
เข้มๆน้อง
ให้น้องดูให้น้องดูต่อ
อู้
ว่ามันเป็นยังไงต่อนะ จะได้รู้
ก็ดีนี้เอาไหม
อย่ากินเยอะนะ
อืม
แค่ชิมพอ
ไอ้ให้ชิมหน่อย มันก็เจ็บดีก็เจ็บ
ไหน ไหนบีบไส้ดิ ไหนลูกมันเป็นยังไง ชิมได้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่กินหมดนะ
มันมีก็เจ็บ มีอะไรกิน มันมีก็เจ็บมันมีก็มัน
เนาะ
แค่ชิมก็พอ
มีก็
ชิมก็พอนะ
มันมีก็เจ็บ
แบ่งให้น้องชิมนิดนึง
ไม่
แล้วว่าลองชิมไหม
อย่างนี้
อ้วนบอกอยากแกะอันใหม่ เราไม่กินเยอะลูก เดี๋ยวมันอันตราย เราแค่ซื้อมาให้ดูดูจับจับ
นี่ดูข้างในไส้มันจะเป็นสี
ไหนมันเป็นยังไง
แดงๆ
มันเป็นไส้สตรอเบอรี่ไหนชิมไส้มันนิดนึงดิ เห็นเขาบอกว่ามันเปรี้ยวนะ อย่าบีบเล่นมากลูก
จริงๆด้วยมามี
นี่นะคะเยลลี่ลูกตานะคะ เราซื้อมาเพื่อจะเฮียเขาอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เราก็เลยซื้อมานะคะ ให้เขาได้รู้ว่าจริงๆลายลูกตามันเป็นลายแค่เปลือก แล้วก็ตรงนี้มันเป็นเยลลี่ มันก็รสชาติตรงสีขาวอะมันก็จะแบบเปรี้ยวๆนิดๆ แล้วก็แยมมันก็จะรสชาติเปรี้ยวๆว่าไปรสชาติมันก็ดีนะ แต่มันก็ต้องดูยี่ห้อที่กินด้วยนะคะว่ายี่ห้อไหน ว่ายี่ห้อก๊อปของก๊อปหรือว่ายี่ห้อแบรนด์แท้ แต่มันก็หนึบหนึบอะคะคือแบบว่าถ้าเด็กเล็กกันไปมันอาจจะหนึบเกินไปสำหรับการเคี้ยวนะคะ นี่เฮียเขาก็อย่างนั้นเขาก็ รู้แล้วอยากจะเห็นคืออื่นกินแล้วอันนี้ได้ชิมนิดนึงก็พอละ ไม่ต้องกินหมดอันแค่ชิมให้รู้ว่าเป็นยังไง
ว่ามันจะหนุกหนักค่อยมาชิมอีก
นี่นะคะเนี่ยเนื้อมันก็หนึบแล้วมันก็มีไส้ซอสเมื่อกี้นี้หม่ามีก็ลองชิมแล้ว มันก็เป็นเยลลี่ที่แบบ เนื้อแน่นมากอะ่ะแล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่เปรี้ยวๆไส้ก็เปรี้ยวๆอร่อยดีนะ
นี่ค่ะ
แต่มันทีมันอาจจะหนึบเกินไปสำหรับเด็กเนี่ยค่ะมันก็ ตรงสีขาวมันก็มีรสชาติเปรี้ยวๆก็อร่อยอะ่ะ แต่มันหนึบเกินไปสำหรับเด็กเล็กก็เวลาจะกินก็ซื้อมาชิมนิดนึงแค่ให้ได้รู้ก็พอแล้ว
อันนี้เหมือนลิ้นเลย
อันนี้เฮียเขาบี้เล่นแล้วนะคะ นี่นะคะหนึบอยู่นะ หนึบไหมลูก โอเคได้รู้แล้วเราก็พอแล้วเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ที่เฮียเขาซื้อมานะคะ
มันมีก็จะมีเจนนี่ไดโนเสาร์มา
แล้วก็ มีโล่ อีกอันหนึ่งนะคะที่โดนแกะ โอเควันนี้ไปก่อนนะคะ มารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง
มารีวิวให้ดูว่ามันเป็น
นี่ ไปก่อนนะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย